แต่ที่ยังจับไม่ได้ก็คือมือดีนะครับที่แอบเอาภาพของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปตัดต่อเอาคลิปเสียงไปใช้ เอ ไอ ดัดแปลงหลอกให้คนมาเล่นพนันออนไลน์ครับ นายธิติวุฒิวารุณหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้นำคลิปหลักฐานมามอบให้กับตำรวจไซเบอร์เพื่อตรวจสอบกรณีที่มีการนำภาพและคลิปของตัวเองไปตัดต่อโดยใช้ระบบ เอ ไอ อ้างว่าพอทำออกมาแล้วเนี่ยชักชวนให้คนมาเล่นพนันออนไลน์ยืนยันว่าเรื่องนี้ตนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกว่าการแอบอ้างครั้งนี้เกิดขึ้นหลายแพลตฟอร์มเลยทั้ง TikTok และ Facebook กว่า สิบ Account พบว่ามีการใช้ เอ ไอ ตัดต่อใบหน้าขณะที่ตนกำลังขายของรวมทั้งดัดแปลงเสียงชักชวนให้คนมาเล่นเว็บพนันมีคนดูเป็น สิบ สิบ ล้านมากกว่าช่องหลักของตัวเองอีก มีผู้เสียหายที่โทรมาบอกว่าก็เล่นตามที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกไงแต่ไม่เห็นได้เงินเลยแต่ละวันเนี่ยโทรมาเป็นสิบสายนะครับทำให้ได้รับผลกระทบเสียชื่อเสียงเป็นอย่างมาก ด้านตำรวจเผยว่าขณะนี้ทราบตัวคนที่ตัดต่อคลิปของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วอยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่มตัวครับ